สวัสดีครับทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยอย่างเทพนะครับโดยช่องที่เราเนี่ยจะพาคุณไปสปอยหนังและซีรีส์แบบจัดหนักจัดเต็ม ในวันนี้ครับเรามีหนังแอคชั่นคอมเมดี้สุดเดือดที่เต็มไปด้วยฉากบู๊สุดมันและมุกตลกแสบๆกับหนังที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของอดีตนักฆ่าที่พยายามจะล้างมือจากวงการแต่สุดท้ายเนี่ยกลับต้องถูกลากกลับเข้าไปอีกครั้งเพราะอดีตที่ยังตามมาหลอกหลอนเขาเรื่องราวของมาวินครับอดีตนักฆ่าที่หันหลังให้กับวงการและใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในฐานะนายหน้าอสังหาริมทรัพย์แต่วันหนึ่งเขากลับถูกตามล่าโดยองค์กรเก่าพร้อมกับอดีตคนรักอย่างโรสที่โผล่ขึ้นมาพร้อมกับปัญหาก้อนโตในระหว่างทางนี้เราจะได้เห็นฉากแอคชั่นสุดมันความสัมพันธ์อันแสนจะสุดแปลกและฉากต่อสู้ที่ทุกคนเนี่ยใช้ทุกอย่างเป็นอาวุธแม้กระทั่งคุกกี้คัตเตอร์ครับพร้อมกันแล้วเนี่ยเราไปรับชมสปอยหนังเรื่องนี้กันได้เลยครับกับ Love Hurts โดยเรื่องราวของหนังครับได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อในวันวาเลนไทน์หญิงสาวที่ชื่อโรสเนี่ยก้าวลงจากรถบัสแล้วเดินผ่านป้ายโฆษณาของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ที่ชื่อว่ามาวินเธอหยิบปากกาเมจิกออกมาก่อนจะวาดหนวดเล็กๆลงบนใบหน้าของเขาแล้วเดินจากไปอย่างขำๆโดยในอีกมุมหนึ่งครับของเมืองมาวินเนี่ยใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายในฐานะนายหน้าขายบ้านชื่อดังเขาไปทำงานพร้อมกับคุกกี้สำหรับพนักงานแต่ยังไม่ทันได้แจกจ่ายก็ถูกเรียกตัวไปโดยแอชลีย์ผู้ช่วยของเขาครับผู้หญิงที่เกลียดวันวาเลนไทน์เข้าไส้และเริ่มจะหมดไฟกับงานที่เขาทำอยู่ในตอนนี้ ในขณะที่มาวินครับกำลังเปิดจดหมายอยู่นั้นเขาก็ชะงักเมื่อเห็นการ์ดวาเลนไทน์ใบหนึ่งเขียนว่าฉันกลับมาแล้วทันทีที่ก้าวเข้าไปในออฟฟิศครับเขาก็ถูกเล่นงานอย่างไม่ทันตั้งตัวจนสลบไปในพริบตาและเมื่อมาวินครับได้ตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็พบว่ามือของเขาถูกตรึงติดกับโต๊ะด้วยมีดปลายเตียงเนี่ยมีชายร่างใหญ่ครับใส่ชุดดำกำลังนั่งเขียนกวีชายคนนั้นคือ The Raven ครับนักฆ่ามือฉมังที่ถูกส่งโดยอาวินหรือที่รู้จักกันในชื่อนัคเคิลพี่ชายมาเฟียของมาวินโดยนัคเคิลและหุ้นส่วนของเขาครับเรนนี่เพิ่งได้รู้ว่าโรสเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ทั้งที่มาวินเนี่ยควรจะฆ่าเธอไปแล้วเพราะเธอได้ขโมยเงินของพวกเขาไปมาวินเองครับก็เคยเป็นนักฆ่าฝีมือดีขององค์กรลับแต่เลือกที่จะวางมือโดยนัคเคิลเนี่ยจึงต้องการจะล้างแค้นเธอมาวินครับได้ใช้จังหวะเผลอเนี่ยหลุดออกมาได้ก่อนที่จะต่อสู้กับเรเวนในออฟฟิศในขณะที่ข้างนอกเนี่ยกำลังมีปาร์ตี้วันวาเลนไทน์กันอยู่
เทพไอทีวีออนไลน์ครอบครัวครบ
เขาจึงอาศัยจังหวะสวนกลับจนเรเวนสลบไปก่อนที่จะพยายามหนีออกจากตึกแต่เขาเนี่ยกลับถูกเจอเดอะคลิฟครับอาจารย์และที่ปรึกษาของเขาเดอะคลิฟยื่นรางวัลนายหน้าแห่งปีให้กับมาวินโดยไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในขณะเดียวกันนั้นครับนัคเคิลเนี่ยได้ส่งนักฆ่าสองคนอย่างคิงและโอติสเข้าไปจับตาดูมาวินครับแต่สิ่งที่เขาไม่รู้เลยนั่นก็คือโมโรเนี่ยได้แอบว่าจ้างพวกนั้นไว้ช่วยขโมยเงินจากเขาไปอีกทอดหนึ่งต่อมาครับเมื่อมาวินเนี่ยได้กลับถึงบ้านได้ไม่นานคิงกับโอติสเนี่ยก็ได้ซุ่มโจมตีเขาโดยเขาหยิบคุกกี้บัตเตอร์ครับเข้ามาต่อสู้แต่สุดท้ายเนี่ยก็ถูกยัดใส่ตู้เย็นและเหวี่ยงข้ามห้องครัวไปเขาไม่ยอมแพ้ครับลุกขึ้นมาจัดการกับโอติสจนสลบก่อนที่จะปามีดใส่ปืนของคิงจนมันใช้งานไม่ได้
จบในที่เดียว
เขาก็รีบหนีไปที่รถครับแต่กลับถูกรถเนี่ยใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าจัดการจนหมดสติโดยคิงพยายามวิ่งตามไปช่วยครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ถูกรถช็อตจนล้มลงเช่นกันณที่ออฟฟิศครับแอชลีย์ได้เดินเข้าไปในห้องของมาวินแล้วก็พบกับว่าเรเวนเนี่ยยังนอนสลบอยู่ ข้างๆของเขาเนี่ยมีสมุดบันทึกบทกวีของเขาตกอยู่ด้วยด้วยความอยากรู้ครับเธอจึงหยิบขึ้นมาอ่านและพบว่ามันลึกซึ้งเกินกว่าที่จะคิดแอชลีย์ครับเผลอเปยปากชื่นชมกวีเหล่านั้นออกมาดังๆทำให้เรเวนเนี่ยได้ตื่นขึ้นมาโดยทั้งสองครับได้สบตากันและกันและเริ่มรู้สึกดึงดูดกันโดยไม่รู้ตัวตัดกลับมาที่มาวินอีกครั้งครับเขาได้ฟื้นขึ้นมาในคลับเปลื้องผ้าพร้อมกับเสื้อผ้าชุดใหม่และเขาเดินออกไปหาโรสในที่ทำงานครับที่เป็นบาร์เทนเดอร์ที่นั่นและเมื่อเจอหน้ากันครับโรสก็พูดขึ้นว่าเธอยังจำได้ว่ามาวินเนี่ยเคยไว้ชีวิตเธอเพราะเขาตกหลุมรักเธอจากนั้นครับโรสก็เล่าให้มาวินฟังว่าเธอมีหลักฐานว่านักเคิลเนี่ยแอบยักยอกเงินจากแก๊งมาเฟียรัสเซียโดยทั้งสองเนี่ยขับรถไปที่บ้านที่มาวินกำลังจะขายและที่นั่นเนี่ยโรสก็พาคิบบี้ครับนักบัญชีของนักเคิลออกมาโดยคิบบี้ครับดูไม่ค่อยจะเต็มใจสักเท่าไหร่เพราะยังมีนิ้วมือที่ขาดหนึ่งนิ้วเพราะโรสเนี่ยบังคับให้เขาเปิดทางให้เธอเข้าถึงบัญชีการเงินของนักเคิลนั่นเองเมื่อความจริงเปิดเผยครับเดิมทีเนี่ยโรสได้ร่วมมือกับมอโรครับเพื่อขโมยเงินจากนักเคิลคิบบี้บอกว่าเงินที่ถูกขโมยไปคือสองล้านดอลลาร์แต่โรสยืนยันว่าพวกเธอขโมยไปทั้งหมดสี่ล้านนั่นหมายความว่ามีเงินอีกสองล้านที่หายไปแต่มอโรเนี่ยได้วางแผนหักหลังเธอทำให้เธอต้องหลบหนีมาโดยตลอดตัดกลับมาที่คลิฟครับได้เดินทางไปหามาวินที่บ้านแต่ก็กลับเจอกับนักเคิลกับลูกน้องของเขารออยู่นักเคิลเนี่ยเล่าให้คลิฟฟังเกี่ยวกับอดีตของมาวินครับว่าเขาเคยเป็นนักฆ่ามือฉมังและทำเรื่องโหดร้ายมามากมายโดยที่คลิฟเนี่ยไม่อยากจะเชื่อว่ามาวินเคยเป็นแบบนั้นเพราะสำหรับเขาแล้วมาวินก็เหมือนน้องชายคนหนึ่งแต่แทนที่จะเถียงกลับครับนักเคิลแค่ยิ้มมุมปากก่อนจะหยิบหลอดชานมไข่มุกครับขึ้นมาแล้วแทงเข้าที่เบ้าตาของคลิฟเต็มแรงแล้วสิ้นชีวิตในทันทีโดยในเช้าวันต่อมาครับโรสได้ตัดสินใจทิ้งมาวินไว้กับคู่สามีภรรยาที่กำลังจะซื้อบ้านเพราะเขาเนี่ยปฏิเสธที่จะช่วยเธอและไม่อยากกลับไปเป็นนักฆ่าอีกโดยมาวินครับจึงโทรหาแอชลีย์ให้เอาเอกสารมาส่งให้ลูกค้าแต่เรื่องไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะเรเว่นมากับแอชลีย์ด้วยและที่แย่ไปกว่านั้นนั่นก็คือคิงกับโอติสเนี่ยก็ตามมาเช่นกันแล้วทันทีที่พวกมันมาถึงครับสงครามก็ปะทุขึ้นกลางบ้านคิงและโอติสเนี่ยได้เปิดฉากยิงกันมาวินกับเรเว่นเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกครับนอกจากต้องร่วมเข้าต่อสู้แอชลีย์จึงรีบพาคู่สามีภรรยาไปหลบในห้องส่วนเรเว่นเนี่ยก็ใช้มีดของเขาจัดการคิงกับโอติสจนพวกมันนั้นล้มลงแต่ทันใดนั้นเองครับเรเว่นกับมาวินเนี่ยก็หันมาเผชิญหน้ากันพร้อมกับเปิดศึกต่อแอชลีย์ตะโกนห้ามเอาไว้ก่อนจะยอมรับว่าเธอตกหลุมรักเรเว่นเข้าให้แล้วคำพูดของแอชลีย์ครับทำให้มาวินฉุกคิดเขาเปลี่ยนใจและตัดสินใจจะกลับไปช่วยโรสในทันที มาวินครับได้บุกเข้าไปในรังของนักเคิลที่ซึ่งโรสนั้นถูกจับตัวเอาไว้ โดยตัวเขานั้นครับตัดสินใจใช้ทักษะนักฆ่าของตัวเองอีกครั้งไล่จัดการพวกลูกสมุนไปทีละคน จนกระทั่งไปช่วยโรสออกมาได้สำเร็จ และเมื่อโรสได้อาวุธอยู่ในมือครับ เธอก็คว้าปืนลูกซองขึ้นมาและลั่นไกใส่มอโรเข้าเต็มอก ปิดบัญชีหักหลังครั้งนี้ให้สิ้นซากโดยหลังจากนั้นครับมาวินต้องเผชิญหน้ากับศึกสุดท้ายของเขา เป็นการดวลตัวต่อตัวกับนักเคิลสองพี่น้องเข้าปะทะกันอย่างดุเดือดครับจนมาวินเนี่ยสามารถจับนักเคิลกดลงพื้นและอัดไม่ยั้ง แต่ในวินาทีสุดท้ายนั่นเองครับนักเคิลยังไม่ยอมแพ้ครับพยายามจะโจมตีจากด้านหลัง แต่ทันใดนั้นเองครับโรสก็ลั่นไกปิดชีพเขาทันที ก่อนที่จะจากไปนั้นครับเธอก็เรียกแก๊งมาเฟียรัสเซียเข้ามาหลังจากที่เธอทำข้อตกลงกับพวกเขาเอาไว้ พวกมาเฟียเนี่ยได้จับตัวนักเคิลไป ทิ้งให้เขาเนี่ยพบจุดจบที่ไม่มีใครรู้แน่ชัด โรสได้หันหลังเดินจากไปแต่มาวินไม่ยอมให้มันจบลงแค่นี้ เขาวิ่งตามเธอไปและสารภาพรักกับเธอต่อหน้าทุกคน ในตอนสุดท้ายครับทั้งสองก็จูบกัน และในตอนจบนี้เองครับเรเวนและแอชลีย์เนี่ยก็เริ่มต้นความสัมพันธ์ของพวกเขา คิงกับโอติสก็รอดชีวิตมาได้ และโอติสเองเนี่ยก็กำลังพยายามจะกลับไปคืนดีกับแฟนสาวของเขา ส่วนมาวินเนี่ยก็ยอมรับว่าความรักอาจจะทำให้เจ็บปวดครับ แต่มันก็คุ้มค่าที่จะเสี่ยง ถ้าหากคนคนนั้นก็คือโรส และนี่ครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดของอดีตนักฆ่าที่พยายามจะหนีจากอดีต แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องกลับมาใช้ทักษะเดิมเพื่อปกป้องคนที่เขารัก ในหนังเรื่องนี้ครับเต็มไปด้วยฉากแอคชั่นเดือดๆฉากต่อสู้สุดมัน และเรื่องราวความรักอันแสนจะซับซ้อน ถ้าหากคุณชอบสไตล์หนังนักฆ่า แอคชั่นดุเดือด และมีอารมณ์ขันแบบจัดหนักจัดเต็มแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสปอยอย่างเทพเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ